นี่สวยมาก เนี่ย สวยมาก นี่ ผ้าห่ม เอามา
มา อื้อหือ
โชว์คู่เลย
ร้อนมากเลย
ต้องโชว์คู่โชว์คู่กัน
นี่คนละข้าง ไม่ไม่ไม่ถือกับพี่ เออ คนละฝั่งให้ลูกค้าเห็น
เดี๋ยวพี่แพนกล้องออกไกลหน่อย
เออ ว้าว
อันนี้เป็นงาน เอฟเจ
อุ๊ย
สองสองหนึ่ง ลูกค้าผ้าห่มหนานุ่ม
หนานุ่ม
นะผ้าห่มหนานุ่มนะคะลูกค้าขา หนึ่งร้อยกิโลนะคะลูกค้าหนึ่งร้อยกิโลอุ้ยราคาดีมาก ให้ดูก่อน ให้ดูก่อนนะเดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดมารอ
อุ๊ย มันขนฟูนุ่มมากพี่แนน แบบนุ่มๆสุด
อันนี้คืองานที่ลูกค้าตามหาเลยนะ
ๆ ใช
คืองานที่ลูกค้าตามหาเลยนะลูกค้าตัวนี้
่
จัดโปรโมชั่นให้ด้วยลูกค้าที่ขอดูรีวิวนะนี่วันนี้เปิดทำรีวิวให้แล้วลูกค้านะงานลายดอกงานโทนสีแบบน่ารักอะลูกค้าคือเป็นงานแบบ feel แพง feel แบบผืนแล้วแบบห้าร้อยเก้าสิบไปจนถึงหลักพันได้เลยสำหรับตัวนี้และราคาถูกมากนะ เอาจริงราคานี้จริงปะเนี่ย โอ้ลูกค้าเดี๋ยวแจ้งราคาเลยนะรุ่นนี้หนึ่งร้อยกิโลโปรโมชั่น เอาไปเลย สองพันเก้าร้อย บาทโอ้โหถูกมาก สองพันเก้าร้อย รีวิวลดสามร้อยนะคะลูกค้ารีวิวลดสามร้อยนะคะเหลือ สองพันหกร้อย ใครจะเอารีวิว ซี เอฟ รีวิวได้เลยลูกค้าไม่แน่ใจว่า รหัสนี้เหลือกี่ลูกลูกค้านะคะไม่แน่ใจว่าเหลือกี่ลูกนะคะแต่สวยมาก สองพันเก้าร้อย
อื้อหือ
สองพันเก้าร้อย เนี่ย
ลายดอกลายสีสันสวยมากนะลูกค้า
เนี่ย แล้วจะให้ดูเนื้อผ้านะพี่ขอดูเนื้อผ้า
เอาเลย
นี่ เป็นเนื้อผ้าแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าเข้าไหม เออนะคะ
ตกใจกับงาน
อะไรนะจ๊ะ มีหกลูกนะคะใครอยากได้ใครอยากเหมาลูกค้า เอาไปเลยจัดคนละสองกระสอบได้เลยสำหรับงานผ้าห่มรุ่นนี้
ซื้อไปใช้เองก็ยังคุ้มเลย
ซื้อไปใช้เองก็คุ้มลูกค้าราคานี้นะปกติ สองพันเก้าร้อย คือได้แค่หนึ่งผืนนะถ้าลูกค้าไปซื้อมือหนึ่งงานแบบนี้ลูกค้าแต่เนี้ยเอาไปทำดีๆอ่ะลูกค้าขายหลักร้อยได้เลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบหกร้อยเก้าสิบนะคะนี่
เป็นคุณภาพญี่ปุ่นนะ
งานญี่ปุ่นงานสวยงานสวยเนื้อผ้าดีแล้วก็ ผืนนึงเนี่ยนะหนักด้วยลูกค้า
หนักสิ
ผืนนึงเนี่ยหนักด้วยนี่
หนักมาก
น้องน้องที่โชว์อยู่ในตอนนี้
เริ่มปวดแขนแล้ว
ปวดแขนแล้วนะ เห็นปะโอ้โห ลายแบบ
อูด
ลายผู้ดีอะลายผู้ดีเลยลูกค้า
สีแดงแบบ เลือดนก
ลายผู้ดีเลยนะคะผ้าห่มที่โกดังก็มีหลายรุ่นนะลูกค้าขอดูรีวิวเพิ่มเติมได้คือผ้าห่มที่โกดังคือมีหลายรุ่นมาก
นี
นะและจัดโป่รโมชั่นให้ด้วยลูกค้า
สวยมากเลย
เพราะฉะนั้นบางตัวก็หมดแล้วนะคะบางตัวก็ยังมีสินค้าอยู่ลูกค้ารีบเลยนะคะ สองพันเก้าร้อย รีวิวใครอยากได้ ซีเอฟ
เอ
ได้เลยนะคะเนี่ยสวยมา
อ ว้า ว ว้าวว้าวว้าวใหม่มากเลย
ก มันเป็นขนแบบนุ่มๆอ่ะลูกค้ามันเป็นขนนุ่มลูกค้าเนี่ย มันเป็นขนนุ่มลูกค้า
อื้อหือนุ่มมาก
สู้เขา
เห็นไหม แล้วงานสะอาดมากลูกค้าลองดู คือ สะอาดมากลูกค้าจ๋า
ตกผืนประมาณสัก ไม่เกินห้าสิบ
ทุนไม่เกินห้าสิบบาทลูกค้า
ถ้าผืนละสองโลก็ตกประมาณ
อันนี้หนักมากเลย
ไม่หกสิบ
เออนะต้นทุนต่อผืนเนี่ยประมาณห้าสิบหกสิบลูกค้าลูกค้าไปขายหลักร้อยได้สบายนะคะ
อ่ะ หนึ่งสอง
ไปขายหลักร้อยได้สบายนะไซส์ก็จะมีห้าฟุตนะคะหกฟุตประมาณนี้ลูกค้าเอาไปเป็นผ้าปูที่นอนก็ได้แบบลักชูแบบนี้เออเหยียบมาทางน้องวีหน่อยเห่ยียบมาทางน้องวีหน่อยเออนี่
ฉันเริ่มไม่มีแรง อ่ะ นี่ ลายดอกลักชัวรี มา สวยมากลูกค้า
สวยมากสวยมากสวยมากลูกค้าเขาเล่นแสงเล่นเงามากเลยนะเวลาแบบโดนกล้องอ่ะเขาเล่นแสงเล่นอันนี้แค่หนึ่งกระสอบนะนี่ยังไม่หมดนะนี่ยังมีอีกถุงหนึ่งอ่ะลูกค้า
ผืนละสามสี่ร้อยนี่ นี่
โอ้โห
สีน้ำเงิน อุ้ย
สวยจริงสวยจริง
เลิศ
สองพันเก้าร้อย ค่ะลูกค้านะรุ่นนี้พี่ว่าหมดแน่นอนเพราะว่าลูกค้ารอแบบนี้เยอะ
สวยมากเลย ใช่ลูกค้าชอบอย่างเงี้ย
นะลูกค้ารอแบบนี้เยอะ นะเอาให้ทันนะใครที่ได้ดูไลฟ์สดนี้
หนึ่งสองสามลูกค้า
อยากเอฟ
โอ้โหอลังการงานสร้าง
เอฟ เลยลูกค้า หมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมดเลยนะนะไม่ได้ราคานี้แล้วปกติอะ ปกติเดี๋ยวแจ้งราคานะปกติคือราคา
ด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้
ห้าพันเก้าร้อย นะลูกค้า อุ้ยชอบผืนนี้
โอ้ย
ผืนนี้น่ารักผืนนี้น่ารักนะคะ
น้องเสือดาวสีชมพู
ผืนนี้น่ารักงานสวยงานสวยลูกค้าเอาไปซักนะเอาไปอบนะลูกค้าน้องบอกเลยสวย ลายผู้ดีลายลักชู นะคะลายแบบสไตล์แบบ คนคนรวยอะลายคนรวยอะลูกค้า
โอ้โห
ลายคนรวยอะเนี่ยลายคนรวย
สวยมากเลยนะ
สวยมากลายนี้
สวยเป็นงานที่สวยมาก
ลายแบบ
วันนี้
high-end
แบบหรูหรามาก
เปิดรีวิว
แบบมีคลาสเออ
อันเนี้ย ต้องบอกว่าลูกค้าขอดูรีวิวเยอะมากนะแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำนี่วันนี้ทำแล้วจัดได้เลยหมดแน่นอนคนละสองกระสอบคนละสามกระสอบแน่นอนสวยจริงนะเอาไปขายเนี่ยช่วงปลายปีเนี่ยลูกค้าเป็นของฟงของฝากนะ ผืนละหลักพันได้เลยเนี่ยไปทำดีๆผูกโบสวยๆนะลูกค้านะ
หนัก
ฝากรุ่นนี้ไว้ด้วยนะสงสารเนาะน้องจะตุยแล้วตอนนี้พี่ขอโชว์ชมพูอีกหนึ่ง
ชมพูปิดท้าย
เออ ขอโชว์ชมพูอีกหนึ่งนะคะ
อุ้ยสวยมาก ไฮโซ
ขอแผ่นกล้องพี่ขอแผ่นกล้องมาสวยจริงเห็นปะ
มาก
สวยมากเลยอะนะคะ ฝากไว้ด้วยรุ่นนี้ เอฟ เจ สองสองหนึ่งผ้าห่มหนานุ่มหนึ่งร้อยกิโล สองพันเก้าร้อย บาทนะคะลูกค้าขานี่ยังมีแบบ
อีกเยอะนะ แต่ว่า
เนี่ย ยังมีอีกเยอะเลยน้องวิแหวกแหวกแหวกลายพี่ดูหน่อย
ได้เลยลูกค้าดูนะคะ
แหวกลายพี่ดูหน่อย
นี่
นี่
ลายดอกแบบ luxury ทั้งนั้นเลยลูกค้าจ๋าขนนุ่มๆฟูๆอย่างนี้เลย
งานญี่ปุ่นเขาดูเป็นงาน feel แบบ feel แพงนะ
ใช่
feel แพง feel แพง
นี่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 
เนี่ยลูกค้านะ
อืม
แบบเนี้ยนะคะไปขายคือกำไรทั้งนั้นเอาไปใช้เองก็ได้
ใช
ถูก่มาก หาไม่ได้แล้วไม่มีที่ไหนให้ลูกค้าราคานี้แน่นอนสำหรับงานตัวนี้
สวยสวยจัง
นะคะ ใครสนใจทักแชทได้เลยพี่พี่มุกบอสจะไลฟ์ไหมตอนนี้
อื้อหือสีฟ้าสีชมพูสีแดงเลือดหมู
นี่ นะคะ สวยจริงนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ใครสนใจนะ เอฟ เจ สองสองหนึ่งผ้าห่มหนานุ่ม
จะเอนตัวนอน
<laughs> น้องวีบอกอยากจะเอนตัวนั้นไหนนอนลงไปสินอนลงไป
เหมือนที่พี่เคยทำรีวิวกัน
นี่ นุ่มๆนะเดี๋ยวมา